ตอนนี้นะครับผมได้ทำคลิปลงไปแล้ว แล้วก็มีการเพิ่มหัวข้อการวิเคราะห์ไปหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องความโปร่งใสนะครับ นี่นะครับ เห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็รูปดาวอันนี้ไหมอันเนี้ยมันคือ สัญลักษณ์บ่งบอกความโปร่งใสของ หุ้นหรือว่าบริษัทที่ทุกท่านกำลังลงทุนอยู่ ซึ่งมันสามารถดูได้ในโหมดของ Fact Sheet นะครับ มันอยู่ในหน้าการลงทุนในหน้าเว็บ set.or เลย ตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ย ถ้ามันมี4ดาวขึ้นไปเนี่ยมันถือว่าบริษัทนั้นอ่ะมันมีความโปร่งใสมาก ถูกตรวจสอบโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ โดยที่อิงจาก ผู้บริหารไม่เคยมีประวัติการยักยอก แล้วก็บริษัทนั้นไม่มีการปั่นหุ้นหรือว่าโยกย้ายราคานะครับ ก็ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปลงทุน ก่อนที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในปีหน้านี้ ก็ขอฝากท่านช่วยกันตรวจสอบ แล้วก็ลงทุนกันอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ